นะคะวันนี้อาจารย์ก็อยากจะมาบอกเล่าเกี่ยวกับสแกมเมอร์ที่อยู่ใน Facebook นะคะ สำหรับใครก็ตามที่ชอบหนุ่มๆหน้าหล่อๆขาวๆตี๋ๆเกาหลีอะไรพวกนี้นะคะ วันนี้ก็อยากจะให้ดูนะคะว่าไม่ใช่ว่าคุณไปเจอเขาใน Facebook แล้วเขาขอมาเป็นเพื่อนคุณ แล้วคุณก็เห็นว่าอุ๊ยหน้าตาแบบนี้อู้ตายแล้ว โอ้โหฉันรักฉันหลงนะคะอะไรจะหล่อปานนี้แล้วมาสนใจฉันอยากจะมาเป็นเพื่อนกับฉัน อยากจะให้ลองสังเกตสักนิดนึงนะคะว่าผู้ชายคนที่เข้ามาสู่ตัวคุณอยากจะรู้จักคุณทำความรู้จักคุณนั้น จริงๆแล้วเขาเป็นยังไงนะคะ ลองดูคนนี้ชื่อคิมจีฮุนนะคะ คิมจีฮุนนี้เป็นคนที่มีชื่อเสียงจริงๆนะคะ ชื่อนี้ค่ะนะเป็นเกาหลีจริงๆนะคะ แต่ว่าไอ้หนุ่มคนนี้ล่ะ นะฮะไม่ใช่ไอ้หนุ่มในภาพนะ หมายถึงไอ้หนุ่มที่เป็นเจ้าของ โปรไฟล์ใน Facebook คนนี้ตัวจริงๆของเขาเนี่ยคือคิมจีฮุนไหมนะคะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยคิมเจฮุนเนี่ยมีหลายคนมากเลยนะคะ คนนี้ล่ะเป็นคิมเจฮุนตัวจริงเสียงจริงหรือเปล่า วิธีการเช็คนะคะเราก็สามารถจะทำได้ไม่ยากเลยนะ ใครก็ตามที่เข้ามาขอเราเป็นเพื่อน หน้าตาแบบนี้นะคะหรือหน้าอย่างอื่นก็แล้วแต่อันนี้เป็นหลักนะคะ เป็นหลักว่า วิธีการสังเกตว่าเขาเป็นสแกมเมอร์หรือไม่นั้น วิธีไม่ได้ยากเลยนะคะ เลื่อนไปเลยค่ะเลื่อนไป เลื่อนไป อันนี้เขาไม่ได้มาขออาจารย์นะคะ แต่อาจารย์ไปหามาเจอ ไอ้เจ้าคิมจีฮุนเนี่ยเขาทำอะไรคะโอ้เป็น self-employed เป็น business นะทำ business แล้วบอกว่าเป็นอะไรคะอยู่ที่ไทเปไต้หวันนะคะ แล้วก็พร้อมกันจิ๋วเป็น ซิงเกิลก็คือเป็นคนโสดนะคะ แล้วก็มีเพื่อนดูเพื่อนดูเพื่อนดูเพื่อน โอ้โห คนหน้าตาเกาหลีหน้าตาจีนนะคะน่าจะเรียกว่าเอเชียมากเลยดูเพื่อนมันสิ ดูเพื่อนดูเพื่อน เพื่อนเนี่ยแบบขาวมีบ้างไหม มีไหม มีไหม โอ้โหดูสินะคะเพื่อนนี่ดำมาลึกทึกมาเลยอ่ะดูสิว่าเพื่อนเนี้ยเป็นยังไงบ้าง นะฮะดำหมดไม่ว่าผู้หญิงผู้ชาย ดูนะฮะดำดำ ดำทั้งสิ้นนะฮะก็คือคุณพี่ดำทั้งหลาย แล้วคุณพี่ดำทั้งหลายไนจีเรียทั้งหลายนี่นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระวังเห็นนะมีคนเหมือนกับหน้าจีนหน้าจีนด้วยนะคะชื่อแอนแต่เราก็ไม่รู้หรอกนะ ผู้หญิงหน้าจีนนี้อาจจะเป็นดำไนจีเรียผู้หญิงอีกก็ได้นะคะอนัญญามีเพื่อนชื่ออนัญญานะดูไม่แน่ใจน่าจะเป็นแบบคนไทยนะคะเพราะว่าสแกมเมอร์ก็ชอบที่จะ มีเพื่อนนะคะมีเพื่อนซึ่ง อยากจะเป็นเพื่อนกับคนอื่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้หญิงนะคะไม่ว่าสาวแก่แม่ม่ายอะไรก็ตามเป็นเพื่อนกับเขาไปหมดแหละเพราะว่าอะไรอยากได้เงินเขานะฮะอยากมาบอกว่าเธอนั้นสวยโอ้โหผมนี่รักคุณขาดใจเจอกันวันสองวันแม่งรักแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ดูจากเพื่อนเห็นไหมฮะดูจากเพื่อนเราจะเห็นเลยว่าเพื่อนมันดำทั้งนั้น นะถ้าไม่ไปดำก็เป็นหน้าตี๋หน้าอะไรนี่นะหรือไม่อาจจะเป็นหน้าฝรั่งนะคะอาจจะเป็นหน้าไทยหน้าไทยก็เป็นเหยื่อนะฮะบางไม่แน่ใจเหมือนกันเกิดหน้าแบบนี้เกิด อาจจะไม่เป็นเหยื่อก็ได้เป็นผู้สมรู้ร่วมคิดหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจนะคะแต่ส่วนใหญ่แล้วในนี้เราจะเห็นว่ามันดำเพราะฉะนั้นจึงเป็นไปได้ว่าเพื่อนดำๆทั้งหลายแหล่เนี้ย เป็นเพื่อนแหละเป็นเพื่อนจริงนะเป็นเพื่อนจริงเป็นแก๊งนะคะคนพวกนี้ส่วนใหญ่จะอยู่กันเป็นแก๊ง คือมีหลายคน มีหลายคนแล้วในคนหนึ่งก็อาจจะสร้างโปรไฟล์ Facebook เนี่ยมาเยอะแยะเพื่อที่จะหลอกคนอื่นนะคะอย่างเช่นเข้ามาถึงตัวเราได้หนึ่งคนมาอยากจะ add friend แล้วเราไม่เล่นด้วยมันก็เอาโปรไฟล์อื่นหน้าแบบอื่นเข้ามาแต่จริงๆแล้วก็คือตัวมันคนเดียวนั่นแหละนะฮะหรือมันอาจจะเอาเพื่อนของมันก็เห็นไหมฮะเนี่ยเป็นขโยงเลยดำทั้งนั้นนะฮะเข้ามาเพื่อที่จะขอเป็นเพื่อนกับเราอีกก็คือสมคบกันนะฮะพยายามที่จะหลอกล่อเรานะฮะแต่ตรงนี้เราจะเห็นไหมฮะเหมือนกับจะมีผู้หญิงมาเลเซียบ้างผู้หญิงเอเชียบ้างอันนี้เข้าใจว่าน่าจะเป็นเหยื่อนะคะหรืออาจจะเป็นฟิลิปปินส์อะไรอย่างนี้ก็น่าจะเป็นเหยื่อเพราะว่าโดยทั่วไปแล้วจะเป็นคนดำทั้งหมดนะ ทีนี้เราลองอันนี้ดูจากเพื่อนอันนี้เพื่อนคือหมายถึงว่าเขาเป็นเพื่อนกันแล้วล่ะนะ เมื่อกี้พูดถึงกรณีว่าเพื่อนนะฮะให้สังเกตว่าคนนี้จะเป็นคนจริงหรือไม่ก็ให้ดูจากเพื่อนถ้าเป็นคนฝรั่งหรือเป็นคนที่หน้าเอเชียนะฮะแต่มีเพื่อนเป็นคนดำมากมายก่ายกองเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ไม่น่าที่จะเป็นเรื่องจริงนะคะก็อยากจะให้ลองสังเกตตรงนี้นะแม้ว่าจะมีเพื่อนจำนวนมากถึง848คนทีนี้ลองมาดูข้อมูลตรงนี้นะคะ See Kim about info นะคะชื่อมันชื่อคิมนะคะ คิมจีฮุนนะ ตรงนี้ นะก็จะบอกว่าอะไรบ้างนะดูตรงนี้เลยค่ะ ดูตรง following นะคะ following ก็คือเขาติดตามใครอยู่เห็นไหมคะ following แปลว่าติดตามเขาติดตามผู้หญิงค่ะ ลองดูสิคะ ผู้หญิงทั้งนั้นเลยอัชราอะไรนี่ก็คงเป็นคนไทยเนี่ยนะฮะแต่ว่าใช้ชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะฮะวันนานี่เป็นคนไทยชมัยพรนี่เป็นคนไทยแอมอลิสานี่เป็นคนไทยนะฮะซินีนานี่เป็นคนไทยแน่นอนนะฮะอันนี้ดอกไม้ฤดูหนาวนี่เป็นคนไทยอันนี้ดิฉันขออภัยนะคะอ่านชื่อไปก็คือคุณทั้งหลายแหละเนี่ย อาจจะไม่รู้หรอกว่าคุณถูกติดตามโดยผู้ชายคนนี้เห็นไหมคะเห็นไหมคะโรสบิวตี้แค่คนคุยนะฮะสุชาดาสุธิมา ว่าไปนะฮะตุ๊กตานกยูงนะฮะใครบ้างอ่ะบีทาเก้นยาย่างงังมนัสวีเห็นไหมฮะ นะ มากมายเลยนะคะเขาติดตามคนอยู่จำนวนมาก นะคะติดตามคนอยู่จำนวนมากเพื่ออะไรคะ เพื่อที่จะขอ add ไปเป็น friend นะคะขอ add ไปเป็นเพื่อนนะทำความรู้จักนะคะนอกจากเขาจะขอ add แล้วก็คือเพื่อนเมื่อกี้ของเขา800กว่าคนนั่นแหละถ้าอยู่ในกลุ่มเดียวกันเป็นสแกมเมอร์เหมือนกันก็แน่นอนค่ะว่าคุณจะต้องเป็นคนหนึ่งที่ถูกใครหรือไม่ก็ใครเป็นตัวเขาเองก็ได้หรือเป็นเพื่อนๆของเขาก็ได้สร้างนะโปรไฟล์หรือใช้โปรไฟล์อื่นๆที่มันไม่ใช่หน้าดำนะฮะเพราะคนโดยทั่วไปก็จะรู้ว่าหน้าดำจะเป็นสแกมเมอร์นะฮะแต่จริงๆแล้วไม่จำเป็นนะฮะไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นหนุ่มรูปหล่อบางทีมันก็มาทั้งดำๆอย่างนั้นแหละนะฮะหรือเป็นหนุ่มไม่ต้องหล่อมากก็ได้แต่เบื้องหลังแล้วเป็นสแกมเมอร์นะเป็นมิจฉาชีพเห็นไหมฮะเขาติดตามคนอยู่จำนวนมากเลยนะมีทั้งผู้หญิงมีทั้งผู้ชายแต่ส่วนใหญ่แน่นอนเป็นผู้หญิงเห็นไหมคะ อันนี้ก็คือคนที่เขาจะ add ขอเป็นเพื่อนนะกรณีที่เป็นผู้ชายเขาก็อาจจะคุยเรื่องการลงทุนนะฮะชวนลงทุนนะคะ ชวนซื้อหุ้นชวนซื้อไอ้บิตคอยน์นะคะถ้าเป็นผู้หญิงก็เน้นในเรื่องของความรักความใคร่ส่งของมาให้แล้วก็ให้เราเสียค่าภาษีอย่างนั้นอย่างนี้แต่ความจริงแล้วไม่มีของอะไรส่งมานะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นมิจฉาชีพทั้งนั้นเห็นไหมคะว่าเขาติดตามคนเยอะมาก นะเขาติดตามคนเยอะมากอันนี้แค่หนึ่งคนที่อาจารย์ลองทำให้ดูนะคะเพราะฉะนั้น ตรงนี้เวลาที่อาจารย์แนะนำใครก็ตามอาจารย์ก็จะมี ตัวเช็คของตัวเองนะคะ เวลาที่ให้คำปรึกษาแก่คนที่ต้องการจะมีแฟนฝรั่งนะคะมีคู่เป็นฝรั่งต่างชาติอาจารย์ก็จะมีหลักยึดนะคะรู้แล้วก็สอนว่าใครบ้างที่จะเข้าข่ายสแกมเมอร์จะเข้าข่ายมิจฉาชีพเพราะฉะนั้นเราจะต้องระวังตัวแบบไหนเราจะต้องทำตัวอย่างไรและหลายๆคนที่อาจารย์ สอนก็จะเรียกว่าโอเคได้หลักแบบนี้นะเอาไปใช้หรือถ้าจนปัญญาจริงๆก็จะส่งมาถามอาจารย์ว่าอาจารย์คะอาจารย์คะคนนี้เป็นไงคะนะฮะอาจารย์ก็จะช่วยดูให้นะคะซึ่งโดยที่ประสบการณ์ทั้งหลายแหล่นี้ก็จะบอกได้เลยว่าหน้าไหนบ้างที่เข้าข่ายสแกมเมอร์พฤติกรรมอะไรบ้างที่เป็นสแกมเมอร์นะคะและมันจะมีวิธีการในการมาหลอก คนที่มันต้องการจะรู้จักด้วยเนี่ยอย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นสาวๆที่อยู่กับอาจารย์นะสาวๆที่มาขอคำปรึกษาจากอาจารย์ก็จะรอดพ้นโดยไม่ต้องเสียเวลานะไม่ต้องไปเสียเวลากับคนพวกนี้นะคะมีหลักยึดจากที่อาจารย์ให้ไปใช้เช็คสามารถเช็คได้เองด้วยนะคะและที่เหลือก็คือไม่แน่ใจนะคะว่าเอ๊ะอย่างนี้มันใช่แน่ไหมอาจารย์เนี่ยก็ส่งมาให้อาจารย์ดูนะคะหลังจากที่อาจารย์ เห็นแล้วว่าเช็คแล้วว่าคนนี้สแกมเมอร์แน่นอนอาจารย์ก็จะส่งเวียนบอกกับสาวๆคนอื่นๆ เพื่อให้รู้ตัวไว้ เพราะว่าโดยทั่วไปแล้วอย่างเวลาที่เราเข้าเว็บเดทมันก็จะไม่มาสนใจเราคนเดียวหรอกมันสนใจไปหมดนะคะมันส่งไปหมดนะต้องการจะหลอกคนอื่นไปทั่ว เพราะฉะนั้นก็ไปทำรักทำหลงกับคนอื่นไปทั่วเช่นเดียวกัน ดังนั้นอันนี้ก็จึงทำให้เห็นไหมฮะว่าคนคนเดียวนะนี่ใน Facebook นะฮะบอกได้เลยว่าใน Facebook เนี่ยร้อยทั้งร้อยพันทั้งพัน ส่วนใหญ่ทั้งหมดเกือบทั้งหมดเป็นสแกมเมอร์เห็นไหมฮะติดตามติดตามติดตามนะฮะบางครั้งอาจารย์ก็เจอด้วยว่าอ้าวอีฉันก็เป็นคนหนึ่งที่เขาติดตามนะฮะด้วยนี่ นะเราก็เลยรีบบล็อกนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือคนซึ่ง เขาติดตามอยู่เห็นไหมคะและคนที่กำลังติดตามคนพวกนี้เขาคือใคร นะคะ เขาเป็นคนดำนะคะแล้วเขาก็คือชื่อคิมจีฮุนนะฮะคิมจีฮุน แต่เขาไม่ใช่ คนเกาหลีคิมนี่ต้องเป็นเกาหลีนะฮะเขาแล้วก็ภาษาตรงนี้ก็เป็นภาษาเกาหลีเขาไม่ใช่คนเกาหลีนะฮะเหตุที่เขาไม่ใช่คนเกาหลีแล้วก็แน่นอนไม่ได้อยู่ไทเป แล้วนะฮะเพราะว่าเขามีเพื่อนคนดำมากมายเป็นกระตักแบบนี้นะคะถ้าเขามีเพื่อนคนดำมากมายเป็นกระตักแบบนี้เป็นไปไม่ได้เลยว่าเขาจะเป็นคนเอเชียนะคะเขาจะเป็นคนหน้าขาวถ้ามีเพื่อนดำก็ต้องไม่ใช่คนหน้าขาวแบบนี้นะและดูทั้งหมดสิมันโพสต์อยู่แค่นี้ ถามว่า แล้วจะไปเป็นเพื่อนกับมันทำไมนะฮะดูตั้งแต่โปรไฟล์มีเพื่อน800กว่าคนแต่โพสต์แค่นี้จบ เนี่ยเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็บอกชัดเจนได้เลยว่าคนนี้เป็นสแกมเมอร์นะคะ เพราะฉะนั้นนายคิมคนนี้คนที่ไม่ใช่ตัวจริงเนี่ยนะคะก็จะมีเพื่อนอยู่แล้ว848คน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณ ไปถูกทาบทามที่จะเขาขอเป็นเพื่อนกับคุณเนี่ยแล้วคุณก็เห็นว่าโอ้ตายแล้วเขามีเพื่อนเยอะนี่นะฮะอาจารย์เคยบอกว่าดูซิแม่งไม่มีเพื่อนอะไรเลยแล้วคนนี้เห็นไม่มีเพื่อนมีเพื่อนเยอะแยะเลยเพราะฉะนั้นโอเคฉันก็เป็นเพื่อนกับเขาก็ได้แต่คุณไม่ได้สังเกตว่าเพื่อนของเขา นึกสภาพความเป็นจริงผู้ชายหน้าเอเชียมากหน้าจีนหน้าเกาหลีหน้าไต้หวันอะไรพวกนี้นะฮะหรือหน้าญี่ปุ่นทำไมเขาถึงจะมามีเพื่อน